สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า วัฒนธรรมทางการเมืองแบบขอไปที วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดถึงวัฒนธรรมทางการเมืองแบบขอไปที โดยเจาะจงเฉพาะเรื่องของการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ การร่างรัฐธรรมนูญและการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาในตอนนี้ผมจะพูดต่อในเรื่องเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ในอดีตเคยมีการแอบร่างรัฐธรรมนูญเอาไว้ แล้วซ่อนไว้ใต้ตุ่ม รอปฏิวัติเสร็จก็นำเอามาประกาศใช้ในวันรุ่งขึ้น นั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการจัดการกับรัฐธรรมนูญแบบขอไปที การก่อรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญนั้นทุกครั้งทำแบบขอไปที คือให้มันเสร็จเสร็จไป ขอให้ยึดอำนาจได้เสียก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันที่หลัง การตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหลังการรัฐประหาร ก็ตั้งแบบขอไปที พอนึกว่าจะทำให้เท่นำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ ก็ทำแบบขอไปที เพราะร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งมีตั้งสามร้อยมาตราและใช้เวลาร่างกันตั้งเกือบปีกลับให้เวลาประชาชนอ่านเพียงแค่ไม่ถึงสามสิบวัน ท่านผู้ชมครับ การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของสภาผู้แทนราษฎรในสมัยรัฐบาลพรรคพลังประชาชนหลังการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาผู้แทนราษฎรก็ตั้งแบบขอไปทีเพราะผู้คนเรียกร้องกันมากก็เลยต้องตั้งให้มันเสร็จๆไป แต่พอทำเสร็จ ก็เอาเก็บใส่ลิ้นชัก คือบรรจุในระเบียบวาระ ยังไม่เคยรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรเสียด้วยซ้ำการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปการเมืองและศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามข้อเสนอของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่พูดไว้กลางสภาเมื่อตอนเป็นนายกรัฐมนตรีหลังผ่านเหตุการณ์สงกรานต์เลือดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ว่า จะให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแก้ไขรัฐธรรมนูญสัก สองสาม ประเด็น แล้วจะให้มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ นั่นก็เป็นการพูดและการตั้งแบบขอไปทีเช่นกัน เพราะจนแล้วจนรอดแม้เมื่อผ่านเหตุการณ์สลายการชุมนุมของประชาชน จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้าสิบสอง ศพ บาดเจ็บเกือบ สองพัน คน เมื่อวันที่ สิบ เมษายนและระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ยังไม่ยอมยุบสภาแถมยังไม่ยอมแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกต่างหาก ท่านผู้ชมครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในสองประเด็น คือเรื่องเปลี่ยนระบบและวิธีเลือกตั้งและเรื่องเงื่อนไขในการการทำสัญญากับต่างประเทศ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ ซึ่งรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นผู้เสนอ นั่นก็เป็นการแก้แบบขอไปที เพราะด้านหนึ่งก็แก้เพื่อเอาใจพรรคร่วม ส่วนอีกด้านหนึ่งก็แก้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง กลุ่มคนที่ออกมาต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ครั้งเป็นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เรื่อยมาจนเหลือแต่กลุ่มเล็กๆในนามกลุ่มเสื้อหลากสี ซึ่งค้านทั้งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเรื่องอะไรต่อมีอะไรอีกหลายเรื่องทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นก็ทำแบบขอไปทีเพียงเพื่อให้เป็นที่สะใจของใครบางคนเท่านั้น จนแม้ผ่านการเลือกตั้งใหญ่ไปแล้วโดยที่พรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายสามารถจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยเสียงเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งในระหว่างหาเสียงเลือกตั้งทุกเวทีได้รับปากกับประชาชนคือจะต้องแก้รัฐธรรมนูญทันทีเพราะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นรัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหารและเป็นรัฐธรรมนูญเปื้อนเลือด แต่พอชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย ความร้อนแรงในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ซาลงไป กลายเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาแบบยืดหยุ่น คือจะแก้ไขมาตรา สองเก้าหนึ่ง โดยตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ แล้วนำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ โดยรัฐบาลจะไม่เข้าไปก้าวก่ายครอบงำเพราะเดี๋ยวจะหาว่าพรรคเพื่อไทยแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อคนคนเดียว เหตุที่ไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญทันที ก็คงเป็นที่เข้าใจว่ารัฐบาลต้องการอยู่นาน ก็เลยไม่อยากให้มีการกระเพื่อม เพราะฉะนั้นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงไม่ควรเร่งรีบ รอไว้ก่อนได้ รอให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนและสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรมเสียก่อน ซึ่งถ้าใช้แนวทางเช่นนี้ ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะทำให้รัฐบาลอยู่ได้นานจริงหรือไม่ ถ้าไม่แตะเรื่องรัฐธรรมนูญและไม่แตะเรื่องโผทหาร ไม่ให้เสื้อแดงเป็นรัฐมนตรีไม่เร่งรัดเรื่องเก้าสิบเอ็ดศพ ไม่แก้แค้นแต่จะแก้ไข แล้วรัฐบาลจะมีเสถียรภาพ มือที่มองไม่เห็นจะเอ็นดูให้อยู่ได้นานๆหรืออาจจะอยู่จนครบวาระหรือไม่ แต่ไม่รู้ว่าการดำเนินการหรือการหรือกุศโลบายเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบที่ว่านั้น มันจะสวนทางกับภาษิตโบราณที่ว่าให้ตีเหล็กเมื่อร้อนหรือไม่ หรือจะตรงกับภาษิตโบราณเช่นกันแต่คนละมิติที่ว่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้หรือไม่ ไม่มีใครบอกได้ทำนายได้แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเป็นเรื่องที่กระทบต่อเสถียรภาพและความยั่งยืนของชาติบ้านเมือง ตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากที่สุดตลอดมา ก็จะตกอยู่ในวังวนของวัฒนธรรมทางการเมืองแบบขอไปทีไปอีกนานแสนนาน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าวัฒนธรรมทางการเมืองแบบขอไปทีในตอนที่สองซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ